ตอนนี้ อำนาจความโสดโอนย้ายมาอยู่ในมือคุณครับ
ครับ
เรามีสาวโสดสี่คน
ครับ
ที่เขาบอกเลยว่าอย่างคุณเนี่ยคือใช่เลย
ครับ
ไม่ว่าจะในข้อดีหรือข้อเสียคุณก็คือคุณที่เธอรับได้ สิ่งที่คุณต้องทำตอนนี้คือดับไฟสองคนครับเหลือสองคนสุดท้ายแล้วเราก็มาคุยกันอีกทีคุณพร้อมนะ
ครับ ครับ พร้อมครับ
เชิญครับ
โทษนะครับ ขอโทษนะครับ
โอเค
เอาละครับผมจะแนะนำให้คุณรู้จักสองสาวโสดที่อยู่ตรงนี้ให้ฟังนะครับว่าเธอเป็นใครยูมิขาย
ครับ
สินค้าแบรนด์เนมมือสองวิธีการก็คือเธอจะส่งทีมงานไปแล้วก็วิ่งกระชากกระเป๋า แล้วมาเป็นมือสอง
เขาจะมีแหล่งลับของเขา
โอเคอ่ะเธอเป็นขายพวกแบรนด์เนมมือสอง
อ๋อ ครับ
ส่วนโมเมเธอเป็นคุณครูสอนวิชาสังคม
อ๋อ ครับ
โอเค แล้วก็ชุดนี้ก็เอามาจากแผนกนาฏศิลป์ที่โรงเรียนบ้าบอ
ไม่ได้ยืมขโมยโอ้ย
คุณกำลังอยู่กับสองสาวโสดที่เธอไม่เหมือนกันเลย หัวจดเท้าเสื้อผ้าหน้าผมอาชีพการงานอย่างเดียวที่เหมือนกัน คือเธอชอบคุณ
ครับผม
และคำถามที่คุณเตรียมมาจะช่วยทำให้คุณได้ตัดสินใจ ว่าใครคนที่อยากเดทด้วยผ่านคำตอบของเธอทั้งสองคน
ครับ
เชิญครับ
เอ่อขอถามคุณยูมินะครับกับคุณโมเมว่า อยากให้คุณบอกสถานที่ที่คุณเที่ยวประจำนะครับแล้วก็เมนูอาหารที่ชอบครับผม
เอาล่ะเดาว่าหนุ่มโสดอาจจะต้องการแนวทางโอเคเออมึงเที่ยวไหนมึงกินอะไรเผื่อกูจะได้
ใช่
ยังไง
ดูว่าไปได้ไหม
อ่า
จะได้ก๊อปปี้ด้วยอ่ะยูมิกับโมเมครับ สถานที่เที่ยวที่คุณชอบและอาหารที่คุณชอบและยูมิจะได้ตอบก่อน
หนูก็จะไปคาเฟ่ค่ะ
แล้วอาหารที่เมนูที่คุณชอบครับคนละร้านก็ได้ครับคนละร้านก็ได้
อ่ะ สักสามเมนูสักสามเมนู
อ๋อ อาหารที่หนูชอบใช่ไหมคะ
เอ่อเลือกเมนูมาหน่อย
อ่ากะเพราไข่ดาว ส้มตำ ข้าวน้ำพริก
อ่า
อ่าโอเคคุณได้ทั้งสถานที่และเมนูแล้วนะครับโอเค
ครับผม
ผม ผมหันมาเห็นแต้วแล้วผม
ก็คือแต้วไม่ไม่เอาอะไรแล้วมาเอาคอนเทนต์
มึง มึง มึงใส่ไม้ผู้ชายมองอะไรเนี่ย ก็เข้าใจว่างานธีมนะแต่ไม่เห็นนี่อะไรเลย กะไม่ออกกะไม่ได้เดทเลยใช่ไหมเนี่ย
นะมันดูที่จิตใจ
โอ้
อ๋อ
โมเม คุณครูครับ สถานที่เที่ยวของคุณครูล่ะครับ
ก็จะเป็นคาเฟ่ and บาร์พวกแบบมีแอลกอฮอล์ด้วยนิดหน่อย
อ่า
ค่ะ ส่วนเมนูที่ชอบก็จะเป็นกะเพราหมูกรอบ แล้วก็กับข้าวที่คุณแม่ทำจะทานซ้ำๆเหมือนกัน
อืม
อ๋อ โอเค
อาหารบ้านๆที่บ้าน
เมนูที่คุณแม่ทำแล้วคุณติดใจเหลือเกิน
ไข่พะโล้ค่ะ
ไข่พะโล้โอเค เอาละ สาวๆก็มีที่เที่ยวคล้ายๆกันแต่ของคุณครูเพิ่มเติมว่าเออเป็นบาร์ที่มีแอลกอฮอล์หน่อยละกัน
ครับ
อ่านิด
ครับ
อะไรอย่างนี้
หน่อยนิดหน่อยก็คือ
ส่วนกับข้าวก็เป็นเมนูง่ายๆเหมือนกันแต่คุณครูเพิ่มเติมว่าอาติดรสมือแม่
อ่า
อื ม
หนุ่มโสดครับดับไฟหนึ่งคนแล้วพาอีกหนึ่งคนมาเจอเรา
ครับ
เชิญครับ
เหรอ อะไรครับขอโทษนะครับ
สมใจแน่ๆยูมิจะโดนรุ่นพี่แทงตายอ่ะ
เออ
โดนแน่คืนเนี้ย หมายถึงว่าคืนนี้แล้วว่านี่ไงรุ่นพี่แทงตายเป็นผี
อ่า
ผีนักศึกษา
ใช่แล้วนี่รุ่นพี่พอดี
รุ่นพี่กับผีนักศึกษาวันนี้เสนอตอนรุ่นพี่กับผีนักศึกษา
เออ
ไปเดทกัน
ครับ
มีความรักและฉันมีความสุขมันดีแบบนี้ไม่คบกันดีครับเมื่อเธอออกตามหาและฉันยังคงอยู่ในโหมดเฝ้ารอ และดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วเธอ
จบไปแล้วกับคู่เดทของเราในวันนี้ เรียกว่าน่ารักเหมาะสมกันสุดๆเลยนะคะ แต่อย่าเพิ่งเปลี่ยนช่องหนีไปไหน เพราะวันนี้เรามีเคล็ดลับดีๆมาฝากคุณผู้ชม แต่จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
จะบอกน้องๆว่าที่ผ่านมาตอนที่พี่ไปบวชปฏิบัติธรรมที่พม่านะพี่กลับมาหน้าเยินเลยเป็นธรรมดาของการไม่ได้ดูแลตัวเองนะคะริ้วรอยเต็มหน้าใต้ตาก็หมองคล้ำแต่วันนี้บอกเลยค่ะบอกทุกๆท่านเลยว่ากิ๊กกลับมาดูดีได้แบบนี้เพราะว่าไทรไลจีน่าค่ะเซรั่มกระปุกแดงที่เขาเก่งเรื่องริ้วรอยแล้วก็ความชุ่มชื้นมากๆเลยค่ะแล้ววันนี้นะคะกิ๊กภูมิใจนำเสนอมากๆค่ะกับไทรจีน่า สิบสอง เอ็กซ์ ค่ะตัวใหม่ล่าสุดนะคะที่บอกว่าตัวเก่าว่าดีแล้วแต่ตัวนี้ดีกว่าเดิมเพราะเราตั้งใจพัฒนาสูตรมากว่า ห้า ปีเลยนะคะ กว่าจะได้สูตรนี้มา เขาพัฒนาเอกลักษณ์เฉพาะ ไทรจีน่า สิบสอง เอ็กซ์ นั่นก็คือ ไฟว์ ดี Matrix Colla ค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมจะรู้สึกได้เลยว่าริ้วรอยทั้งแนวตั้งและแนวนอนนะคะ ริ้วรอยแนวตั้งคืออะไร ระหว่างคิ้วแล้วก็ร่องน้ำหมาก ริ้วรอยแนวนอนก็คือพวกหน้าผาก ตีนกาแล้วก็ใต้ตาเนี่ยค่ะ จะแลดูเบาบางลงแล้วก็จางลงนะคะ ภายใน สิบสี่ วัน บอกเลยค่ะว่าทาแล้วไม่เหนียวเหนอะหนะซึมเข้าสู่ผิวได้อย่างเร็วมากๆ ต้องบอกว่าสูตรนี้เขาดีจริงๆนะคะไทรจีน่าตัวใหม่ตัวนี้นะคะ กิ๊กมั่นใจว่าดีกว่าเดิมมากๆ ถ้าไม่ดีจริงไม่กล้ามาพูดนะคะ ก็คุณผู้ชมจะไม่เห็นภาพเท่ากับมีโอกาสได้ลองใช้เองอย่างแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้นะคะ กิ๊กมาพร้อมกับโปรเปิดตัวเป็นโปรสุดพิเศษค่ะ ห้า นาทีนี้ไม่จำกัดสายที่คุณผู้ชมจะได้ลองของใหม่ในราคาเดิมค่ะคุณผู้ชมคะเรื่องเงินวันนี้ยังไม่ต้องจ่าย ยังไม่ต้องคุยกันเรื่องเงิน ขออย่างเดียวแค่โทรมาจองสิทธิ์ให้ทันตอนนี้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท ทริจีน่า นะคะ นี่เลย ไทรจีน่า สิบสอง เอ็กซ์ สอง กระปุกใหญ่แบบนี้นะคะ พร้อมขนาดพกพาอีก สอง กระปุก ทั้งหมดนี้ราคาเต็ม เก้าพันสี่ร้อย บาท แต่วันนี้คุณผู้ชมจ่ายเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น คุ้มสุดๆนะคะ และที่สำคัญเซตนี้ใช้กันไปยาวๆ สาม เดือนเลย ตกวันหนึ่ง สามสิบห้า บาทเองค่ะ และอยากจะเรียนคุณผู้ชมว่าที่กิ๊กใช้เนี่ยไม่ได้มโนนะ ใช้เองจริงๆทุกวัน และนี่เป็นโอกาสเดียวนะคะคุณผู้ชมค่ะ ที่คุณผู้ชมจะได้ลองของใหม่ในราคาเดิม โทรมาตอนนี้เลยค่ะที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท ทริจีน่า นะคะ ทั้งหมดเซตนี้แค่ สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น จัดส่งฟรีทั่วประเทศ รูดบัตรได้ไม่ว่าไทรจีน่าจะเปลี่ยนไปขนาดไหนนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยนะ พรีเซนเตอร์เรายังอยู่ครบเลย
ระหว่างฟังไปผมก็เช็คเวลาไปก็ตอนนี้เหลือเวลาไม่มากแล้วนะฮะ
ค่ะ
เป็นหนึ่งนาทีสุดท้ายที่คุณผู้ชมจะได้ใช้ของใหม่ในราคาเดิม ต้องเรียนว่าพลาดแล้วพลาดเลยนะ ไม่อยากให้เสียโอกาสค่ะ แค่โทรมาจองสิทธิ์ให้ทันตอนนี้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ แอท ทริจีน่า นะคะ วันนี้รับไปเลยค่ะ ไทรจีน่า สิบสอง เอ็กซ์ สอง กระปุกใหญ่แบบนี้ พร้อมขนาดพกพาอีก สอง กระปุก สี่ กระปุกนี้ในราคาเพียง สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น เราถือสีเราโกหกไม่ได้ กิ๊กใช้แล้วรู้สึกยังไง กิ๊กพูดอย่างนั้น เพราะว่าดีจริงๆ จึงอยากมาบอกต่อ โทรมาเลยค่ะ ตอนนี้ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด นะคะ
อ่าโอเค มาทุกครั้งนอกจากแง่คิดเกี่ยวกับเรื่องความรักที่แบบแฝงไปด้วยธรรมะอย่างที่เธอศึกษาอย่างเข้มข้นของดีๆแบบนี้ก็มีมาแนะนำกันด้วยนะครับขอบคุณ
ค่ะ
ค่ะ
พี่กิ๊กมยุรินทร์ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ความสุขและความสนุกยังไม่จบแล้วมาตามลุ้นตามจิ้นฟินกันต่อกับ mission ลับที่จะทำให้หนุ่มโสดและสาวโสดของเราได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น ว่าแต่ mission จะเป็นอะไรนั้นไปชมกันเลย
Mission ทำยังไงก็ได้ให้คู่เดทของคุณจับผมของคุณทัดหู โดยที่คุณห้ามบอกให้เขาทำ อาจจะพยายามทำให้ผมมันยุ่งๆนะคะ ไม่รู้ ไม่รู้ เดี๋ยวลองดูค่ะ
โอ้แต่คันนี้ไม่เคยขับนะยี่ห้อนี้ เนาะ
หนูว่ามันกว้างดีนะ
ใช่ใช่ใช่สวยดีสวยดี
อืม สวยด้วย
ใช่
<laughs>
พี่คุยไม่เก่งนะคือพี่คุยไม่เก่ง
เขิน หนูก็เหมือนกันน่ะ
เออ
เขินพี่
ไอ้ไม่ต้องเขินใช่เพราะถ้าหนูเขินพี่จะเขินหนักครับพี่
<laughs> เอ้า ทำไมพี่ถึงเลือกหนูอ่ะ
ก็หน้าดำ
หนูสวย
ใช่สวยหนูสวยถูก นี่มันต้องอย่างนี้
อ่ะ
ใช่ใช่สวยสวยสวย
พี่ออฟโสดมานานยังคะ
น่าจะ มีสามปีแล้วมั้ง
โอ้นานเลยอะ
ใช่ตั้งแต่
ทำงาน
ใช่ทำงานครับทำงานด้วยตั้งแต่ก่อนโควิดอ่ะครบประมาณโควิดครับประมาณนั้น แล้วก็ไม่ได้ มีแฟนเลย น้องยูมิโสดมานานยังครับ
ปีหนึ่งค่ะ
อ๋อปีหนึ่ง
ใช่
โอเค
ก็นานอยู่นะ นานไหม
นานนะก็นานปีหนึ่งก็นานแล้วปกติใช่ปะ
อืม ค่ะ
เออ
พี่ออฟว่า
ฮะ อะไรนะ
<laughs> เอาพี่ออฟว่าผมหนูยุ่งไหม
ผมผมไม่ยุ่งนะ
ไม่ยุ่งเหรอ จริงเหรอหนูว่ามันยุ่งอยู่นะ
ทำไมอ่ะ ทำไม ทำไมอ่ะต้องปัดออกปัด
ฮะ
มันก็ไม่ยุ่งก็โอเคปกติดี
เหรอ
เออทำไม ผมไม่ยุ่งผมไม่ยุ่งผมโอเคแล้วผมสวยแล้ว
จบ
อ่า
เนี่ยพี่ว่าผมเนี่ยสวยไหม สวยไหม
สวยสวยผมสวย
กับแบบนี้ไหนสวยกว่ากัน
อ่ะทัดหูสวยกว่า
หรอ
อ่าอ่า
แบบไหนนะ
แบบทัดหูสวยกว่า
หรอ
ใช่ใช่
อืมพี่ผู้ชายจริงๆอ่ะ
ทำไมอ่ะ ใช่ดิ ทำไมทำไม
อืมเปล่า
อ๋อโอเค
จบ
เป็นอันว่านิยายสยองขวัญโรแมนติกเรื่องรุ่นพี่กับผีนักศึกษา <laughs> ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะฮะ แต่ทุกเรื่องราวความสัมพันธ์ ทุกเรื่องราวของการที่ใครกับใครมาเจอกัน มันเพิ่งเริ่มเกิดครับ และแน่นอนคุณผู้ชมสามารถมีโมเมนต์แบบนี้ได้เหมือนพวกเราบนเวทีนี้ คิว อาร์ Code มุมจอสมัครมาเลยสิครับ คุณอาจจะได้มาเป็นส่วนหนึ่งของเรา และมีวันเวลาพิเศษแบบนี้เช่นกันนะครับ
และวันนี้ผู้ที่สนับสนุนหน้าผี แล้วก็หน้าสวยๆ หน้าหล่อๆของเราในวันนี้ต้องขอขอบคุณ เอ็ม ที ไอ ค่ะ
เรียกความสนุกกลับมาดูย้อนหลังได้เสมอที่ ยูทูบ ดอท คอม สแลช ที วี ธันเดอร์ Official และเพื่ออีก เจ็ด วันข้างหน้า ความสนุกที่เดียวในโลกแบบนี้จะกลับมาแน่นอนครับ เทคมีเอาท์ไทยแลนด์
So would it be cool to say, do you wanna escape without ending the night? We could drive through all of the city lights, or we could find to some place just you and
สวัสดีครับ ผมเจมส์นะครับ ธนนิตศรีวงศ์ความรักที่ยังไม่มีใครก็เหมือนยืนรอรถไฟที่ป้ายรถเมล์ครับ
เขาดูไม่มีความมั่นใจในตัวเองแล้วก็แบบ
เราคิดเยอะหรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ร้องนะลูก เงียบนะลูก เงียบลูก
เจมส์กลัวผีไหมคะ
กลัวครับ
แต่วันนี้เรารู้สึกว่าอยากเจอผี ผีรักฉันสักเธอ เผลอรักฉันสักที
คือหนูเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองระดับหนึ่ง ถ้าถ้าจะพูดตามตรงก็คือมั่นหน้านั่นแหละค่ะ มั่นหน้านั่นแหละค่ะพี่นา
โอเค
ไปคนหนึ่งแบบ
มั่นหน้า
ใช่ไหม
มีคนเดินไม่มี value แปลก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  music มา
คือตอนแรกชอบเขามากเลยที่เขาขี้เขิน
อืมแต่
แต่พอเห็นเขาเต้นแล้วเหมือนเขาแบบ
หาย
เป็นคนละคนอะนะ
ตื่นเต้นจะตายลองคิดถ้าเขาเจอพ่อหนู สวัสดีครับพ่อ